บรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตรครับ แต้มแรกครับ เอาอีกแล้วครับสวัสดีครับวันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลอีกแล้วครับหาอยู่หากินกับทุ่งนาไปวันๆแบบนี้ครับต้องฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับไปครับไปลุ้นด้วยกันวันนี้จะได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าครับ กินแล้วครับ ลุ้นเต็มแรกว่าจะได้หรือเปล่า แต้มแรกครับ ชมบรรยากาศสวยๆตามทุ่งนาบ้านลุงเนตรไปด้วยครับ กินแล้วครับ เล่นเบ็ดครับ เอาอีกแล้วครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับวันนี้ครับ แต่ก็พอได้กิน กินแล้วครับ
กินแล้ว
ดึงจะสุดสายแล้วครับเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าได้ไม่ได้ โอ้ โอ้หลุดครับ เอาละครับ เอาอีกแล้วครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ หมานตอนเย็นครับ กินแล้วครับ จะมืดแล้วครับ เกือบทุ่มครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นตัวนี้ถ้าได้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่แน่ได้อีกแล้วครับ แต้มที่4ครับ วันนี้บรรยากาศดีฝนไม่ตก แต่มันร้อนครับฝนไม่ตกแดดออกร้อนมาก บรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตรครับ วันนี้มาล่อปลาไหล เลยถือโอกาส พาเพื่อนๆชมบรรยากาศยามเย็นบ้านลุงเนตรด้วยครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านเราครับ ครับ วันนี้พามาล่อปลาไหล อากาศดีมากครับ ฝนไม่ตก แต่ร้อนครับ วันนี้พาล่อปลาไหลมืดเลย ก็พอได้กินครับ ลุงเนตรก็ไม่รู้จะไปไหน พามาล่อปลาไหลบ่อยหน่อย ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตร ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ พอได้ตำน้ำพริกครับ มืดเลยวันนี้